อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Bang Book จะพาเพื่อนๆไปนั่งกางเต็นท์กันนะครับ จะไปที่ไหนกันนั้นไปดูกันเลย นี่ไงครับ เริ่มจากการถอยรถนะครับ รถออกมานะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ทาดา เราก็มาถึงที่กางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ในสนามนะครับ ในมหาลัยฟาตอนีเองนั่นนั่นไงครับ เริ่มด้วยกับการยกของลงมาให้หมดนะครับ กางรถเข็นให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ขนของเข้ามาบนรถเข็นนะครับ ทาดา วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับ นี่เป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์นอนนะครับ นี่ กางก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้เริ่มด้วยกับการเปิดกางนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์หกเหลี่ยมนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ กางแรกๆก็จะงงๆหน่อยๆนะครับ ตามสไตล์คนไม่เคยกางเต็นท์ครับ นี่เสร็จแล้ว นี่บรรยากาศนะครับ ปูเสื่อหน้าเต็นท์นะครับ พร้อมกับเด็กๆจอมแสบนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆเต็นท์นะครับ นี่ อารมณ์เต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้รถกางไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็จะมีทั้งหมด สี่ข้างนะครับ แล้วก็ประตูอีกสองข้าง นี่ ในส่วนประตูนะครับ ก็สามารถมีไม้ค้ำนะครับ เปิดอย่างนี้ได้เลย แล้วข้างบนก็นะครับ ก็จะมีรูระบายอากาศนะครับ เวลาฝนตกเราก็สามารถเอาที่ปิดนะครับ นี่ มาดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ฝั่งนี้ถ่ายจากประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประตูจะเป็นแบบเปิดข้างนะครับ ไม่ได้เปิดจากบนลงล่างนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสองบานนะครับ จะมีมุ้งข้างในนะครับ เห็นผ้ายางดีเลยนะครับ นี่ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ สำหรับใครที่ร้อนๆหน่อยนะครับ ก็เปิด ให้เป็นมุ้งเลยนะครับ สบายๆนะครับ ฝั่งนู้นผมปิดประตูไว้นะครับ เพราะว่าแดดแดดแรงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในนะครับ อืม จุคนได้ประมาณหกคนนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างหรอก สาธิตนะครับ ว่าจะจากการนอนจริงๆนะครับ ว่าจะได้กี่คนนะครับ อ่า คนเล็กข้างในนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งคน เข้าไปนะครับ คนที่สองนะครับ ลองกิ้งให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าคนนะครับ สบายๆ เอาหกคนก็ยังได้อยู่นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ สำหรับครอบครัวผมนี่คือสบายๆเลยนะครับ
เอาละครับทุกคน
หลังจากนั้นไม่ทันไรนะครับ
นี่ก็ถึงเวลาสักทีหนึ่ง
จะกลับแป๊บเดียว
เขียวแสดงอาการนะครับ
เจ้าเขียวแสดงอาการนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เครียดเลยทีนี้
การคือ ไดสตาร์ทเสีย
เอาแล้ว แต่สันนิษฐานว่าจะเป็น จากไดสตาร์ทนะครับ เนื่องจากแบตเราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาไดสตาร์ทนะครับ ยกออกมาเลยนะครับ เรามีปัจจัยเรียบร้อยนี่ครับ นี่คือตัวไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ solenoid อยู่ข้างบนนะครับ จากนั้นนะครับ ด้วยกับ ความไม่มีความรู้นะครับ เราก็ search หา YouTube เลยนะครับ เนื่องจากความรู้เดี๋ยวนี้หาง่ายนะครับ เริ่มด้วยกับการลองแกะออกมาก่อนนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการอุดตันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปฉีดน้ำยาล้างเครื่องมานะครับทำให้เศษฟงเศษฝุ่นนะครับ เข้าไปในบริเวณ ส่วนของไดสตาร์ทนะครับ เริ่มด้วยจากการแกะนะครับที่ต้องระวังหน่อยนะครับ เวลาแกะนะครับ อาจจะทำให้สปงสปริงนะครับ กระเด็นออกหายได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ จะแกะนะครับ แนะนำให้ไปที่บนพื้นหรือว่าที่โล่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำบนหญ้านะครับ ก็มีโอกาสที่ชิ้นส่วนจะหายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนอันตัวเล็กๆข้างบนนะครับ จะเรียกว่า solenoid นะครับ solenoid ก็จะมีหน้าที่ในการ ดันเฟืองนะครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ย ให้ไปสตาร์ทกับตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็แกะแกะแกะยังไม่รู้หรอกครับว่าจะทำยังไง หลังจากนั้นก็ลองเปิดหา YouTube นะครับเขาก็บอกว่าให้ลองนะครับ ล้างเจ้าตัวไดสตาร์ทนะครับ ด้วยกับน้ำมันเบนซินนะครับ เราก็เลยไปจัดมาเลยนะครับ น้ำมันเบนซินอยู่ข้างหลังนะครับ ในแกลลอน จัดการล้างให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนแรกสันนิษฐานว่าจะเป็นในนี่นะครับถ่าน นะครับ หมดนะครับ แต่ลองดูไปดูมา เอ๊ะ มันน่าจะยังใช้ได้อยู่ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ น่าจะยังพอสตาร์ทได้อยู่ น่าจะไม่เกี่ยวกับถ่านและ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ ล้างนะครับ ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ นั่งงมอยู่นานนะครับ นี่แหละครับ ประโยชน์ของการขับรถเก่านะครับ ได้ความรู้ บวกประสบการณ์นะครับ ได้ลงมือทำนะครับ ทุกครั้งที่ทำนะครับ เราก็จะมีความภูมิใจนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราทำแล้วมันสำเร็จนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราทำแล้วไม่เสร็จนะครับ เริ่มเครียดทันทีนะครับ ค่าใช้จ่ายมาแน่นอน นี่คือชิ้นส่วนที่เราถอดออกมานะครับ
ชำแหละเรียบร้อยไดสตาร์ท
นี่ หลังจากนั้นทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเก็บนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกเต็นท์อะไรนะครับ พับให้เรียบร้อยนะครับ เก็บก็ไม่ยากนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขาทำมาให้สะดวกนะครับ ทำคนเดียวได้สบายๆเลยครับผม นี่ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในตะกร้าข้างซ้ายเลยนะครับ อย่าลืมกดซื้อกันด้วยนะครับ นี่ครับ พับคนเดียวได้สบายๆเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็มีกระเป๋าให้นะครับ ใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยเลยครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ ก็พกพาไปได้นะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กำลังดีเลยครับ กับไซส์ขนาดนี้ครับ ผมว่าโอเคเลยครับ นี่หลังจากที่เราทำการ ทำความสะอาดนะครับ เก็บอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวไปนะครับ ที่จะไปทริปต่อไปนะครับ ส่วนทริปต่อไปจะไปไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงกันเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับ